กลุ่มบริษัท BETTER GROUP โดยบริษัท เบตเตอร์เวิลด์ กรีน จำกัด มหาชน BWG และบริษัท เอิร์ธเท็ค เอนไวรอนเมนท์ จำกัด มหาชน ETC จัดกิจกรรม CSR ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน และปลูกต้นไม้ ภายใต้โครงการ แต้มสีเติมฝัน และโครงการขยะแลกกล้า ณ โรงเรียน วัดเขาลาดวนาราม พิพัฒน์คีรีเขต ตำบลห้วยแห้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี โดยมีนายวิรุฬห์ สิทธิวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงาน
ค่ะจริงๆงานวันนี้นะคะก็เป็นงานที่ทางบริษัท Better World Green จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือทั้งหมดนะคะก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะ ร่วม เสริมสร้างให้น้องๆเนี่ยได้มีจินตนาการนอกห้องเรียนด้วยการทาสีนะคะแล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยดูสวยงามแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาโรงเรียนกันนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือการเอาขยะมาแลกต้นไม้เนี่ยเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคราชการหรือว่าประชาชนหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้นำต้นไม้เนี่ยไปปลูกเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีของของกลุ่มบริษัทนะครับ แล้วก็มันเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ให้กับชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆที่เขาเราร่วมกันปลูกเนี่ยครับมันก็เป็นการปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อไปในอนาคตครับ
วันนี้ สองพัน ต้นค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด สิบ สิบชนิดค่ะ จริงๆโครงการวันนี้ถือว่าเป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเป็นสัญลักษณ์นะคะเพื่อที่จะปลูกฝังให้เขาเนี่ยรู้ว่าขยะชนิดไหนเนี่ยที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ต่อได้รีไซเคิลได้นะคะแล้วก็ นอกจากการแยกขยะแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดกับตัวเขาเองเพราะว่ามันเป็นการแยกเพื่อ สิ่งแวดล้อมเพื่อชุมชนใช่ไหมคะแต่ว่าทันทีที่ได้ต้นไม้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเหมือนได้รับรางวัลชื่นใจไปด้วยส่วนหนึ่งก็นำกลับไปปลูกที่บ้านแล้วก็ได้เรียนรู้การที่จะดูแลสิ่งเล็กๆอย่างต้นไม้นะคะให้เขาค่อยๆเจริญเติบโตทำให้น้องๆเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับก็โครงการขยะและกล้าจริงๆแล้วมันก็เหมือนชื่อนะครับคือต้นไม้พันกล้าก็เป็นเหมือนกับพวกเด็กๆที่กำลังรอเจริญเติบโตในส่วนของตัวขยะเองจริงๆเราพยายามจะปลูกฝังให้เด็กเห็นคุณค่านะครับของทรัพยากรนะครับอย่างขยะเนี่ยให้อย่าให้เขามองว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าวันนี้เราพยายามปลูกฝังให้เขารู้ว่าขยะเนี่ยมันยังมีค่าอยู่นะเริ่มต้นจากวันนี้เอามาแลกเป็นต้นไม้ได้วันหน้าเอาไปแลกเป็นเงินได้วันถัดไปสามารถเอามาผลิตพลังงานไฟฟ้า ให้กับประชาชนคนไทยใช้ได้เพราะฉะนั้นในในการปลูกฝังเราตรงนี้เราก็เลยมองว่าเราต้องการปลูกตั้งแต่เด็กขึ้นไปและเขาให้ให้เขาเห็นค่าของตัวขยะ ที่เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ คือต้องบอกว่าถ้าขยะการกำจัดขยะโดยไม่ถูกวิธีนะครับ อย่างเช่นการเอาไปฝังกลบ landfill อย่างพวกพลาสติกเนี่ยมันก็ใช้อายุเวลาในการย่อยสลายนาน สี่ถึงห้าร้อย ปีนะครับ ถ้าเรา นำมา คัดแยกนะครับ แล้วก็เอาไปเผาในเตาเผาอุณหภูมิสูง สามารถผลิตเป็นไฟฟ้าให้เราใช้งานได้ ก็เป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็เป็นการลดโลกร้อน เพราะว่าการผลิตไฟฟ้ามันก็อาจจะมาจากไฟฟ้าจากแก๊สธรรมชาติแล้วก็ถ่านหิน แต่นี่เราสามารถนำขยะกลับมารีไซเคิลนะครับ เอามาใช้เป็นตัวผลิตพลังงานได้ด้วยครับผม
สำหรับในนามโรงเรียนวัดเขาราชวนารามพิพัฒน์คีรีเขตนะคะ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทกลุ่มเบตเตอร์นะคะ ที่เข้ามาจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน นักเรียนจะได้รับการปลูกฝังเพื่อที่จะรักโลกต่อไป แล้วก็ได้มาบูรณาการใช้กันในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Better World Green นะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมวันนี้นะครับจริงๆแล้วผมเห็นก็รู้สึกว่าดีใจและภูมิใจนะครับ ที่ได้จัดโครงการดีๆ อย่างนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วผมอยากให้ขยายจากพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีเขตพื้นที่อยู่ อยู่ใกล้ๆของ Better World Green เช่นห้วยแห้ง กุดนกเป้าหนองปลาไหลนะครับ อยากจะให้ขยายกันแล้วก็ อยากให้มีการประสานงานกับผู้นำชุมชนให้ออกมามากๆเยอะๆแล้วชาวบ้าน เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าเป็นโครงการน่าจะเป็นโครงการที่สามารถที่จะต่อยอดได้ครับ
ผมครับก็อยากให้เขาทำแบบ ต่อเนื่องบ่อยๆครับมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ผลดีทั้งสระบุรีครับ
ครับผมในอำเภอแก่งคอยนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณกลุ่มบริษัท BETTER GROUP นะครับที่ท่านได้มาจัดกิจกรรมดีๆนะเพื่อรณรงค์แก้ไขปัญหาลดโลกร้อนนะครับซึ่งโครงการขยะแลกกล้านะแล้วก็ เติมสี แต้มเติม เติมสีแต้มฝันนะทั้งสองกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนสระบุรีแซนด์บ็อกซ์นะเมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำ นะขยะแลกกล้าเนี่ย ซึ่งมาตรการหลักของสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ก็คือหนึ่งเพิ่มพื้นที่เขียวสีเขียวสอง การบริหารจัดการขยะโดยการลดขยะนะซึ่ง ขยะแลกกล้าเนี่ยตอบโจทย์ทั้งสองข้อเลยนะฮะในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวก็ต้องขอบคุณนะฮะทาง Better Group นะฮะท่านได้ให้ความสำคัญในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวทราบว่ามีการปลูกป่านะฮะในบริเวณรอบบริษัทและชุมชน โดยรอบของโรงงานเนี่ย ปลูกมาแปดปีแล้วนะฮะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะแล้วก็ในส่วนของ อีก เติมสีแต้มฝันเนี่ยฮะก็ในส่วนเนี้ยตรงเนี้ยทาง Better Group นะฮะท่านก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาเด็กเยาวชน ให้ตระหนักถึงการรักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สนับสนุนการศึกษานะทราบว่าทาง Better Group เนี่ยฮะได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะในพื้นที่ตรงเนี้ยสิบสองโรงเรียนนะฮะก็มอบมาแล้วสิบเจ็ดปีนะฮะปีละพันทุนก็มูลค่ารวมก็ หกแสน กว่าบาทนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Better Group นะที่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหาลดโลกร้อนขับเคลื่อนอาสระบุรีแซนด์บ็อกซ์โดยเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะน้องๆลูกๆนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เขาก็จะได้ซึมซับนะแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้แจกกล้าไม้เฉยๆเราให้เขามีการบริหารจัดการขยะแล้วเอาขยะเหล่านี้มาแลกต้นไม้เพื่อเอากลับไปปลูกปลูกที่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ทั้งสองโครงการนี้ค่ะ โดยหลักๆเนี่ยเราจะเน้นทำเป็นประจำทุกปีนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มความถี่แล้วก็ขยายไปในพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางกลุ่มบริษัท Better Group นะคะ ยังมีโครงการ ที่ทำร่วมกับภาคเอกชนนะคะ ก็คือเป็นโครงการที่เราเอากล่องนะคะไปตั้งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ภาคเอกชนหรือภาคประชาชนเนี่ยได้นำขยะมาส่งให้กับเรานะคะ แล้วเราก็จะนำขยะส่วนนั้นเนี่ยเอาไปผลิตเป็นเชื้อเพลิง ผลิตกระแสไฟฟ้าอีกทีหนึ่งค่ะ